สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พามาดูสินค้านะคะเป็นโซฟาไม้ไผ่นะคะ มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนนะคะ แล้วก็กว้าง สี่สิบห้า สูง อ่า เจ็ดสิบห้า นะคะ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะนั่งได้อ่า ทั้ง อ่า สองคนนะคะ ก็มีรูปทรงที่สวยงาม สามารถวางเบาะ อ่า นิ่มๆได้นะคะ วางเบาะลงไปก็จะมีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นะคะ อ่า อันนี้เป็นงานแฮนด์เมดนะคะ ทำ อ่า โดยช่างฝีมือนะคะ ประณีตมาก เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆนะคะ อ่า นี่นะคะ สวยงาม สามารถเอาไปวางไว้หน้าบ้านนะคะ เวลาใส่รองเท้าหรือเอาไป เอ่อ ต้อนรับแขกก็ได้นะคะ เป็นชุดโซฟาสำหรับต้อนรับแขกก็ได้นะคะ รูปทรงก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ